ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังน้ำเขียว รายงานผลการดำเนินงานเดือนมิถุนายน 2566 วันที่ 9 ถึง 10 มิถุนายน 2566 คณะครูกศน.ตำบลไทยสามัคคี ร่วมเปิดงาน โครงการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติดี6ของกรมการพัฒนาชุมชน โดยมีนายสมภพมุกดาสนิท นายอำเภอวังน้ำเขียว เป็นประธานเปิดโครงการณบ้านไทยสามัคคีหมู่ 1 อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 18 มิถุนายน 2566 คณะครูและบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังน้ำเขียว เข้าร่วมโครงการพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา และครูกศนเพื่อยกระดับการจัดการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยมีนายวุฒิพล ทัพธานี รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมบรรยายพิเศษเรื่องทิศทางการศึกษาไทยสู่ศตวรรษที่ 21 ภายใต้การบริหารงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการณศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราช อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 23 มิถุนายน 2566 คณะครูกศน.ตำบลวังน้ำเขียว นำนักศึกษาจิตอาสาเข้าร่วมพัฒนาชุมชนโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาณบ้านสวนห้อม หมู่ที่ 2 ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 29 มิถุนายน 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังน้ำเขียว จัดกิจกรรมโครงการอบรมพัฒนาและยกระดับศักยภาพอาสาสมัครกศนสกลอำเภอวังน้ำเขียว ณ ห้องประชุมรุ่งตะวัน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา